เดือนเมษาตะวันส่องแสงจ้า หมู่เฮามาเล่นน้ำสงกรานต์
ป่าเวณีเฮานี้มีมาเนิ่นนานห่วมสนุกสุขสรานเอวสงกรานต์เมืองเหนือลานน้ำ
เจิญเนอเจิญมาม่วนงันเฮฮาปาเวณีปีใหม่เมือง ปีใหม่เมืองเฮาคนเมืองม่วมใจ ก่อเจดีย์ทรายแต่งกายพื้นเมือง
แห่สลุงตรงใจฮับปีใหม่เมืองส่งน้ำพระฮือเฮารุ่งเรืองฮับปีใหม่เมืองหอเติงมา
จุมหมู่ลานนาปีใหม่แก้วพญาจ้อยซอแววมาม่วนใจ จอตุงใจปิ้วสวัยโบกมา ปีเก่าลาฮับฟ้าปีใหม่
ห่วมทำบุญคืนนุนฮือโจกฮือใจ ดำหัวพ่อแม่สุขใจฮับปอนปีใหม่ปันมา
ปอนเตพเทวาเปิ้นปันปอนมาปกปักรักษาหมู่เฮา ลูกเจ้าเหนือเฮาฮักเพื่อหมู่เฮา ฮีดบะเก่าหมู่เฮาเฝ้ากอ
ดอกลมแรงดอกแก้วดอกคำฝอยเอื้องคำเบ่งบานบนดอยขมิ้นส้มปล่อยจุ่ม ใจ
ปีใหม่ เมือง ฮีตเก่าคนเมืองนี่แหละเมืองเหนือบ้านเฮา
จากในวันนี้ ถือเป็นวันเทศกาลปีใหม่เมืองของบ้านเรา ถึงแม้ว่าจะวันจะผ่านมาพอสมควรแต่ก็ยังถืออยู่ในช่วงเดือนเมษายน ถือเป็นปีใหม่เมืองของเรา ซึ่งประเพณีปีใหม่เมืองทุกปีของโรงเรียนบ้านปงสนุกของเราก็จะมีการรดน้ำดำหัวฝ่ายบริหาร ซึ่งปีนี้ทางโรงเรียนก็ได้มีแนวคิดในการที่จะรดน้ำดำหัวแก่คุณครูผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดี เนื่องจากว่าครูบุคลากรทางการศึกษาทุกฝ่ายทุกท่านกว่าจะมาเกษียณอายุราชการนั้นท่านก็ได้ สร้างผลงานได้ริเริ่มสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนงานต่างๆของโรงเรียนบ้านปงสนุกเพื่อเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นบุญคุณกับโรงเรียนซึ่ง ได้ฝากไว้เป็นผลงานของแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นประเพณีอันนี้ ก็ขอให้พี่น้องเราชาวปงสนุกได้ยึดถือไว้เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่จะต่อเนื่องกันไปอย่างต่อเนื่อง มันเป็นการสะท้อนถึงความมีสัมมาคารวะ เป็นการสะท้อนถึงการมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันซึ่งความสมัครสมานสามัคคีก็จะเป็นพลังอันสำคัญที่จะขับเคลื่อนงานของโรงเรียนบ้านปงสนุกให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และในโอกาสปีใหม่เมืองที่มาถึงในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าในนามของตัวแทนฝ่ายผู้บริหาร ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่ตั้งขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่โรงเรียนบ้านปงสนุกแห่งนี้ ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คณะครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านปงสนุกได้นับถืออยู่ในใจ ขอเมื่อโดนบันดาลเมื่อคณะครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านปงสนุกทุกผู้ทุกคน ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ จะประกอบกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ประสบชัยชนะมีโชคมีลาภมีโชคมีชัย อันหนึ่งหากแม้ที่ผ่านมานั้นตัวข้าพเจ้าหรือฝ่ายบริหารท่านใดท่านหนึ่งก็ตามได้ล่วงเกินคุณครูหรือบุคลากรท่านใดท่านหนึ่งก็ตามบอกว่าจะด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจ ข้าพเจ้าในนามของฝ่ายบริหารก็ขอสุมาลาโทษขออภัยทุกท่านที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินนั่นด้วย และก็ขอทุกท่านได้มีความเจริญในหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จในชีวิตทั้งตนเองและครอบครัว แล้วก็จะเดินทางไปไหนไกลไกลก็ขอให้ปราศจากอุบัติเหตุปราศจากอุบัติภัยประสบชัยชนะทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะวันตะลายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทานาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง